สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Coolcamp Channel นะครับ ช่องบันเทิงของคนกางเต็นท์วันนี้เราก็อยู่กันที่ Tigger Camp นะครับ จังหวัดนครนายก ที่ Tigger Camp นี่นะครับ ก็จะมีน้ำให้เล่นนะครับ แล้วก็มีโซนที่ว่าเป็นต้นไม้ ร่มรื่นเลยครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในโซนของต้นไม้นะครับ ที่ Tigger Camp ครับจะเป็นลานกางเต็นท์เอกชนอีกที่หนึ่งนะครับ ที่สวยงามมากๆ มีลานหญ้าที่ใหญ่ ติดน้ำ สามารถเล่นน้ำและตกปลาได้ด้วยนะครับ อัตราค่ากางเต็นท์ก็ไม่แพงเพียงคนละ 200 บาทเท่านั้น สิ่งอำนวยความสะดวกก็ครบครับ ทั้งจุดปลั๊ก ไฟแสงสว่าง ห้องน้ำสะอาด และมีลานสวยๆ ที่มีต้นไม้เยอะมาก ให้ร่มเงาตลอดทั้งวันครับ เป็นอีกหนึ่งลานกางเต็นท์ที่ใกล้กรุงเทพนะครับ หากเพื่อนๆสนใจ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ และเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มีเต็นท์มารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกแล้ว เป็นเต็นท์ floating ที่เคยรีวิวไปนะครับ แต่ที่ผมมารีวิวอีกครั้งหนึ่งก็เพราะว่า ตัวของ Vidalido นะครับ ออกอุปกรณ์เสริมตัวนี้ขึ้นมา ผมเลยต้องมารีวิวอีกครั้งหนึ่ง นั่นก็คือตัว canopy นะครับ ซึ่งจะมาแทนตัว flysheet ที่ใช้อยู่กับ floating นะครับ จะทำให้พื้นที่ในการนั่งของ floating มีเพิ่มมากขึ้น กันฝนดีมากขึ้น แล้วก็แยกจำหน่ายด้วยนะครับ สามารถใช้กับตัว inner ของ floating ที่เรามีอยู่ได้เลย ส่วนวิธีการกางดีไซน์จะสวยขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ไปครับ และนี่นะครับก็คือขนาดจัดเก็บของเต็นท์ Vidalido Floating นะครับ เป็นตัว Standard นะครับ ในชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่มีทั้ง flysheet แล้วก็ตัว Inner นะครับ ก็จะมีขนาดจัดเก็บประมาณนี้นะครับ ขนาดเล็กมากเลย ส่วนอันนี้นะครับจะเป็น ที่เข้ามาใหม่ก็จะเป็นตัว flysheet canopy นะครับ ก็จะมีขนาดจัดเก็บที่เล็กมากเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ภายในกันครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง ไปครับ อันนี้เราจะมาดูตัวของ floating ธรรมดานี้ก่อนนะครับ ในชุดนี้ก็จะมีทั้ง flysheet แล้วก็ตัว inner นะครับ ว่าข้างในนี้เขาจะมีอุปกรณ์อะไรให้เราบ้างนะครับ แกะออกมาเลยก็จะเจออันนี้เป็นเสาโครงอลูมิเนียมนะครับ ของ Vidalido โอ้น้ำหนักเบามากนะครับ ให้ตัวได้ดีนะครับ มันมีสกรีนโลโก้ Vidalido ด้วยนะครับ ของแท้ต้องมีนะครับ เราไปดูอุปกรณ์อย่างอื่นครับ ในชุดก็จะมีมาให้นะครับ ก็จะเป็นตัวสมอบกนะครับ ให้มาทั้งหมด 6 ตัวนะครับ ในชุดของ floating นะครับ Inner บวก flysheet นะครับ ปกติ แล้วก็มีเชือกสมอบก ให้เรา แบบนี้เลย ตัวนี้จะเป็นตัวรั้งเชือกแบบเรืองแสงด้วยนะครับ มีทั้งหมด 6 เส้น สมอบก 7 ตัว ส่วน ของตัว canopy flysheet นะครับ เป็นตัว option เสริมนะครับ ตัวนี้ในชุดก็จะมีให้มานะครับ เป็นเสานะครับ เสาอลูมิเนียมนะครับ ไซส์น่ารักน่ารักนะครับ เอาไว้ทำ เทเลสหน้าเต็นท์นะครับ อุปกรณ์เสริมอย่างอื่นนะครับ ที่มีมาในชุด canopy เสริมนะครับ ก็จะมีตัวสมอบกทั้งหมด 7 ตัวครับ เชือกพร้อมตัวรั้งเรืองแสงนะครับ อีก อันนี้เป็นเส้นเดียวยาวๆนะครับ เราใช้ตรงกลางนี้ขึ้นไปคล้องบนตัวเสา แล้วก็ดึงลงมาเป็นแฉกอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกางกันครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็มาประกอบเตียงกันก่อนนะครับ เตียงที่ใช้วันนี้จะเป็นเตียงของยี่ห้อ Sundic นะครับ จะเป็นเตียงไซส์พอดีกับตัวเต็นท์ floating เลยครับ เริ่มต้นนะครับ เราก็นำเตียงมากางนะครับ เตียงวันนี้ที่เราใช้จะเป็นยี่ห้อ Sundic นะครับ เป็นเตียงที่มีความยาวอยู่ที่1.90 เมตรกว้าง 67 เซน เสริมขาแล้วจะสูง 38 เซนครับ เตียงตัวนี้รับน้ำหนักได้ถึง 120 กิโลกรัม การกางเต็นท์ที่อยู่บนเตียงนะครับ เหมาะมากสำหรับหน้าฝนครับ เพราะว่าเรากางเต็นท์ที่อยู่บนเตียงแล้วจะไม่ต้องกังวลถึงเรื่องพื้นที่เปียกแฉะนะครับ ซึ่งเต็นท์ Vidalido Floating ตัวนี้นะครับ เหมาะมากนะครับสำหรับการใช้งานในหน้าฝน ซึ่งเราสามารถ กางได้ทั้งบนเตียงและบนพื้นปกติครับ ตอนนี้เรากางเตียงเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมากางตัวเต็นท์นะครับ อันนี้เป็นชุดเต็นท์ floating ปกตินะครับ ยังไม่ได้เป็นตัวหลังคาเสริม เริ่มต้นนะครับเราก็นำ inner ออกมากางบนเตียงของเรานะครับแล้วก็ประกอบตัวเสาอลูมิเนียมครับ ยึดเสาอลูมิเนียมเข้าที่มุมของ inner ทั้ง4ด้านครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็นำตัว inner นะครับมาล็อกเข้ากับเตียงนะครับด้านใต้ inner เนี่ยก็จะมีตัว ล็อกสำหรับ เตียงของเราโดยเฉพาะนะครับมันก็จะพอดีกับตัวเตียงเลยครับ เสร็จแล้วเราก็มาเกี่ยวตัว inner เข้ากับ โครงทั้งหมดนะครับจากนั้นเราก็มาคลุม flysheet กันครับ พอคุมได้ทรงแล้วนะครับเราก็จะมา ยึดตัว flysheet เข้ากับตัว inner นะครับที่ปลาย flysheet นะครับทั้ง4มุมจะมีห่วงแบบนี้นะครับ มาคล้องนะครับ ใต้โครงเสาที่ยึดกับ inner ไว้นะครับแล้วก็ดึงปรับตึงนะครับทั้ง4ด้าน ปรับตึงเสร็จแล้วนะครับเราก็มาตอกเชือกกับสมอบกนะครับ เสร็จแล้วครับเต็นท์ Vidalido Floating กางบนเตียง Sundic ครับตัวนี้จะเป็นตัว Standard ข้อดีของตัว Standard นะครับก็จะกางได้มิดชิดมากกว่าตัว Canopy เสริมครับ มีความเป็นส่วนตัวมากกว่า ภายในก็จะโปร่งโล่งเหมือนกันครับ เป็นมุ้งทั้งสองด้านครับ ถึงตรงนี้นะครับก็จะเป็นชุด floating แบบครบชุดนะครับแบบพร้อม flysheet นะครับ เราสามารถซื้อ inner แยกได้นะครับ เนี่ยนี้เป็น flysheet ก็แยกได้นะครับ นี่เราก็เป็นวิธีที่เราจะเก็บตัวของ truss ของตัว floating นะครับ ตรงนี้ก็ม้วนเก็บได้นะครับมีที่ม้วนเก็บ เดี๋ยวเราจะมาดูภายในกันครับ ภายในก็จะเป็นมุ้งโปร่งโล่งนะครับ มีที่เก็บสัมภาระทั้งสองด้านครับ แล้วก็มีตะขอแขวนไฟครับสองด้านเลย เชือกสมอบกที่ให้มาก็ถือว่าเป็นเชือกสมอบกที่มีคุณภาพดีนะครับ แล้วก็ตัวรั้งนี้เป็นแบบเรืองแสงครับ และต่อจากตัว Floating Standard นะครับ เราจะมารีวิวตัว Canopy อุปกรณ์เสริมตัวใหม่ของ Vidalido ครับ ตัว Canopy เสริมครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่จำหน่ายแยกนะครับ สามารถใช้กับ Inner ของ Floating ที่เรามีอยู่แล้วได้ เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาลอง ตัว Canopy นะครับ ที่เป็นตัว Special นะครับ ที่เป็นตัวเสริมของตัวเต็นท์ Floating ตัวนี้นะครับ สามารถแยกซื้อได้นะครับ ตัวมุ้งนี้ก็แยกซื้อได้นะครับ หรือจะซื้อเป็นชุด มี flysheet แต่ว่าอาจจะไม่มี terrace นะครับ ตัวนี้จะมา ชดเชยการมี terrace ด้านหน้าของเต็นท์ได้เยอะเลยครับ เพราะว่าตัวนี้ โรงงานเคลมมาว่า terrace กว้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน วิธีการใช้งานตัว Canopy เสริมนะครับ ก็กางเหมือนกับตัว flysheet ตัว Standard นะครับ ตัวนี้ก็จะมี terrace นะฮะที่ใหญ่ขึ้น กว้างขึ้นครับ ในชุดก็จะให้เสาตัว หน้า terrace มา 1 ต้นนะครับ วิธีการกางก็ไม่ยากครับ กางคล้ายๆกับตัว flysheet ที่มีเป็นตัว Standard เลยครับ ส่วนตัวของ Canopy จะมีความแตกต่างตรงที่ว่ามี terrace ที่กว้างขึ้นครับ แล้วก็คลุมตัว inner ได้มากขึ้น สังเกตได้ว่าผ้าจะคลุมลงถึงพื้นเลยครับ เสร็จแล้วครับ Canopy อุปกรณ์เสริมตัวใหม่ของ Vidalido Floating ช่วยตอบโจทย์การนั่งเล่นหน้าเต็นท์ได้มากเลย สวยงามครับ สำหรับตัว Canopy นะครับ ตัวนี้เราเวลาใช้งานต้องใช้งานร่วมกับเตียงเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถกางกับพื้นปกติได้ครับ ด้านหลังของตัว Canopy ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถเปิดเป็นทางเข้าออกได้ จะสังเกตเห็นนะครับว่า canopy ตัวนี้ ตอบโจทย์การนั่งเล่นหน้าเต็นท์ได้เลยครับ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานของเต็นท์ floating ช่วยกันฝนน้ำค้างและกันแสงแดด ได้ดีเยี่ยมเลยครับ หากเพื่อนๆนะครับถูกใจคลิปวิดีโอรีวิวเต็นท์แบบนี้นะครับ รบกวนกดติดตามกด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานที่จะหาเต็นท์ใหม่ๆมารีวิวกันนะครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเต็นท์ Vidalido Floating นะครับเป็นเต็นท์สายพกพาเดินป่าสาย biker น้ำหนักเบานะครับสามารถพกพาไปได้นะครับ แล้วก็ไม่กินพื้นที่นะครับไม่เปลืองแล้วก็ตัวที่ออกแบบมาใหม่เนี่ยเป็นตัว canopy ที่มี terrace หน้าเต็นท์กว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับสามารถนั่งเล่นนั่งชิลหน้าเต็นท์เราได้เลย สามารถสั่งซื้อได้นะครับแยกเตียงแยกมุ้ง แล้วก็เป็น canopy ตัวใหม่นี่นะครับ สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ใน Shopee Lazada นะครับโดยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สามารถเข้าไปกดสั่งซื้อได้เลยหรือว่าติดต่อไปที่ Coolcamp Outdoor นะครับผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการจาก Vidalido นะครับ แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไป อยากให้ผมรีวิวเต็นท์รุ่นไหนคอมเมนต์กันมานะครับ สวัสดีครับ